โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เอาล่ะครับ วันนี้เราไม่ได้มาพูดถึงเกม Naruto อะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ก็คือวันนี้ผมจะมาพูดถึงความรู้สึก แล้วก็เราจะมาพูดคุยกันนิดหน่อยครับ เกี่ยวกับ Boruto EP ล่าสุดนะครับ ก็คือ EP 292 ครับ หรือก็คือตอนที่ 292 นั่นเอง ซึ่งอยากจะบอกว่าเป็นตอนที่ผมรู้สึกว่าแบบ โอ้โห สุดจัด คือตอนที่ผมดู Boruto นะครับ ผมจะไม่ได้รู้สึกอะไรมากมาย แต่ขอบอกเลยนะ ตอนนี้คือแบบ เป็นตอนที่ผมรู้สึกสนุกจริง ๆนะครับ คือแบบปกติเวลาพอผมดู Boruto ก็คือผมดูเพื่อเอาเนื้อเรื่องอะแต่ถ้าเกิดเป็นแบบเป็นตอนของซาสึเกะอะไรก็คือ มันก็ยังโอเคสนุก แต่คือถ้าเกิดเป็นแบบเป็นเฉพาะของ Boruto ผมก็แค่ดูเพื่อเอาเนื้อเรื่องเฉยๆนะครับ แต่ก็ไม่ได้สนุกอะไรขนาดนั้น แต่ต้องขอบอกว่าพอเข้าเนื้อเรื่องหลักแล้วคือแบบ ภาพสวยขึ้นสนุกขึ้น แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องเนื้อหาภายในนะครับ ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้ครับมีการสปอยแหลกของ Boruto ตอนล่าสุดหรือก็คือตอน 292 นะครับ สปอยยับยับเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ต้องขอบอกก่อนเลยว่า ภาพสวยมากนะครับสำหรับ Boruto ตอนล่าสุดนะครับ คือแบบภาพสวยจริงๆนะครับ ไม่มีข้อติใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ อาจจะมีแบบบางฉากที่ไม่ได้ดูเจ๋งขนาดนั้นนะครับ แต่ผมขอบอกโดยรวมก็คือสนุกมากครับ บางฉากนี่คือแบบสุดจัดภาพสวยสุดๆ สนุกมากๆ มันแบบมันสุดๆเลยนะครับ และคืออยากจะบอกว่าตอนนี้ครับมันมีการ reference จนถึงตอนที่ Naruto ซาสึเกะสู้กันในครั้งสุดท้ายนั่นด้วยนะครับ ซึ่งต้องคือแบบสุดยอดเลยครับ การต่อสู้ระหว่าง Boruto และ kawaki นี่คือแบบ ไม่สิต้องเรียกว่า โบรูชิกิกับ kawaki นะครับ เพราะว่า Boruto ไม่ได้สติครับ ก็คือโดนโมโมชิกิยึดร่างไปอีกรอบนึง แล้วก็คือแบบโอ้โหสุดจัดแต่อันนี้ผมอยากพูดอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ รุ่น7ผมนี่แบบ ไม่มีบทเลยนะครับ โดนชิกามารุไปสุดจัด Naruto ขยับตัวบ่ได้ แต่คือแบบมันสุดจริงๆอ่ะ แล้วคือตอนแรกผมนึกว่าแบบ Boruto อ่ะต่อให้จะแบบมีโมโมชิกิมาควบคุมร่าง แต่ก็คือแบบยังไงมันก็คือ Boruto จะกาน้อย แต่สิ่งที่ผมก็คือมันใช้กระสุนวงจักรได้รัวมาก ซึ่งตรงนี้ก็คือแบบโอ้โหตกใจมากๆนะครับ แล้วรวมถึง kawaki ด้วยนะ คือ kawaki ผมคิดว่ายังไงเราก็ต้องรู้อยู่แล้วแหละว่า karma ต้องกลับมา แต่คือแบบพอกลับมาแล้วมันโหดเกินอ่ะ มันโหดแบบโหดจัดๆ โหดแบบโหดจริงๆอะนะ ไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะครับ แต่ก็คือแบบ kawaki นี่แบบออกแนวเป็นอิชิกิแบบพลังเทียบเท่าได้เลยมั้ง อาจจะพลังกายไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับ แต่เรื่องความสามารถนี่แบบมาเต็มนะครับ ดึงของจากอีกมิติมาหมดเลยนะครับ ลูกบาศก์แท่งเหล็กเสามาเต็มครบ รวมถึงฉากสุดท้ายก็คือ โอ้โห <sighs> ได้โดนัทมาเพิ่มอีกคนหนึ่งก็อยากจะบอกว่าตอนนี้มันแบบสุดยอดมากจริงๆนะครับแบบสนุกสุดๆเลยนะครับก็ลองไปหาดูกันได้นะครับไม่สิคลิปนี้คนที่เข้ามาดูได้ก็คือต้องรู้อยู่แล้วแหละก็คือคนมาดูกันแล้วนะครับโอเคแต่ต้องขอบอกว่าแบบ ยังไงมันก็คงยังไม่จบแค่นี้หรอกนะเพราะว่ามันน่าจะจบเร็วเกินไปอ่ะถ้าเทียบกับตอนแรกยังไงตอนนี้ก็น่าจะเร็วเกินไปถึงแม้ว่า ตอนจบมันจะค่อนข้าง จะบอกว่าไงดีอ่ะแปลกตาแล้วกันนะก็มีโดนัทมาเพิ่มครับโอเคก็ถือว่าอารมณ์ประมาณนี้แล้วกันผมรู้สึกว่าตอนนี้เป็นตอนที่คุ้มค่าแก่การดูมากๆเลยนะคือแบบ มันสนุกมากจริงๆนะครับสำหรับ Boruto ตอนนี้นะครับก็ สำหรับผมก็สนุกจริงๆนะครับโอเคครับประมาณนี้ครับใครคิดเห็นยังไงกับตอนนี้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับประมาณนี้ครับสำหรับการพูดคุยหลังดูก็ไม่ได้มีอะไรมากครับอยากมาบอกความรู้สึกเฉยๆนะโอเค จริงๆช่องเราก็เป็นช่องที่เกี่ยวกับเกม Naruto อยู่แล้วครับไม่ค่อยพูดถึงเนื้อเรื่องเท่าไหร่แต่คลิปนี้คลิปพิเศษแล้วกันนะมาพูดถึงเนื้อเรื่องกันนะครับโอเค ไปแล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับไปแล้วสวัสดีครับ